2 มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกของแบรนด์แดบักทำมาจากพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลย Ghost Pepper Ghost Pepper เนี่ยเขาก็เดี๋ยวนี้แบรนด์ส่วนใหญ่อะชอบเอาคำว่า Ghost Pepper ไปใช้ แต่ใช้พริกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่า original จริงๆของคำว่า Ghost Pepper เนี่ยมันคือพริกทุกคนจำไว้นะ มันคือพริกบุจโจโลเกียนะ ค่าความเผ็ดน่าจะอยู่ประมาณ 1 ล้าน 1 ล้านสโควิลอันนี้คือ 1 ล้าน ทุกคนอาจจะคิดว่าสีดำแม่งดูเหมือนน่าจะเผ็ดกว่านะ แต่ไม่ใช่นะ นี่อันนี้ไม้ปลูกอยู่ทุกคน นี่ Carolina Reaper ทุกคนเห็นปุ๊บแบบ อยากลองว่ะ นี่เขาบอกว่ามีค่าความเผ็ดอยู่ที่ 2 ล้านสกอวิล 2.2 เลยนะ ใครจินตนาการไม่ออก พริกชี้ฟ้าเนี่ย ค่าความเผ็ดประมาณ 50,000 อย่างเก่งเลยนะเป็นพริกแห้งอย่างเงี้ยแบบให้ 100,000 ไม่เกิน 100,000 พริกบ้านเรานะ ก็น่าสนใจ น่าสนใจ น่าลองนะครับ ของแบรนด์นี้ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ คือเอามาเป็นพ็อปเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวไปใส่น้ำก่อน เดี๋ยวจะเริ่มที่ Ghost Pepper ก่อนนะ เขาไม่บอกนะว่าเขาใช้พริกอะไร แต่เขาใช้คำว่า Ghost Pepper ที่ค่าความเผ็ด 1 ล้าน แต่อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นพริก Carolina Reaper บวกเครื่องเทศ บวกกระเทียม บวกมีพริกอื่นด้วยนะ 4% แค่ 4% มันจะเผ็ดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยถ้าปลูกออกมามันก็ ที่ไม้ปลูกมันก็จะเป็นลูกแบบนี้เลยนะ กินเป็นลูกแบบนี้น่าจะเผ็ดกว่ามาก อ่ะ เดี๋ยวลองที่ 1 ล้านสกอวิลก่อน เดี๋ยวไปใส่น้ำเฮ้ยยังวะอ่ะมา ทุกคนลองดูเป็นไงวะ กลิ่นแม่งสัมผัสได้ถึงความเผ็ด ดู ขึ้น ร้อน ร้อนไปทั้งปาก ตอนเนี้ยคำเดียวนะ โอ้ เผ็ดจริง แค่1 ล้านสกอวิลเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอวะ ร้อนมากนะ เผ็ดแบบ ร้อนไปทั้งปากเลยอะ สดน้ำด้วย แต่ยังทนได้ อยู่ในจุดที่ทนได้อยู่ เป็นเพราะว่าเขาผสมมาแค่ 3% แล้วใน 3% เนี้ยแม่งก็มีกระเทียมหัวหอมด้วย ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาใส่ไอ้ Ghost Pepper เนี่ย ซึ่งเป็นพริกที่อะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆแล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ให้ความเผ็ดมากๆนะทุกคน มันให้ความเผ็ดมากๆเหมือนกันนะ แดบัก ไปลองดูเซเว่นเซเว่นมี 45 บาทมั้งใครที่อยากลองนะ เผ็ดอยู่ เผ็ด หิวข้าวหรือเปล่าวะยังไม่ได้กินข้าว ไม่มีรสอื่นเลยนะนอกจากเค็มๆเผ็ดๆร้อนท้อง ร้อนท้องเลย พริกพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่ากินเข้าไปปุ๊บแม่งเผ็ดเลยนะมันจะค่อยๆไต่ระดับ มันจะค่อยๆไต่ระดับแบบ มันจะค่อยๆทำให้เราแบบ ร้อน แล้วก็ ขึ้นหัวอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆแบบอย่างนั้นนะ เอาจริงถ้าอยากรู้ว่า original ของพริกมันเผ็ดขนาดไหนเนี่ย อยากได้รับ ไอตัวแคปไซซินนะ แคปไซซินคือสารให้ความเผ็ดนะอยากได้รับแคปไซซินตรงๆจริงๆอ่ะทุกคนต้องเอาตัวลูกมันเลยนะมาลองกินสดๆเลยจะได้รับรู้ว่า เฮ้ยจริงๆแล้วพริกพวกเนี้ยมันเผ็ดขนาดไหน อันนี้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่แม่งก็ยังเผ็ด แต่ยังทนได้ เผ็ดกว่ามาม่าธรรมดาไหม มากเผ็ดกว่ามากเผ็ดกว่ามากเลยแสบร้อนปาก กินพริกแห้ง สดๆวันนั้นเผ็ดกว่า <laughs> ถามว่าอันนี้เผ็ดไหมก็เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่เหมือนกัน ทรมานปากทรมานช่วง ริมฝีปากอย่างนี้แล้วก็ ทรมานท้องหรือเพราะยังไม่ได้กินข้าววะ อ่ะนี่พาน้องออกมาเล่นนี่เจอเพื่อน นะนี่ต้นจริงกับอันนี้แปรรูปแล้ว กูตาย กูตายครับตายแน่อันนี้คือ2 ล้านสกอร์วิลนะ ต้นนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันออกลูกนะใครอยากกินเดี๋ยวจะส่งไปให้ ทำใจก่อน เพื่อนมึงจะโดนกินแล้วนะ2 ล้านสกอร์วิลกูไม่สนละเอาเลย2 ล้านสกอร์วิล